ครับ
เป็นไงบ้างอัปเดตสิคู่เราทำอาหารไปถึงไหนแล้ว
อุ๊ยจริงๆเราจะมี EP ใหม่เร็วๆนี้มากๆเลยครับ
เป็น EP ที่
สนุกมาก
ไม่ EP ที่เท่าไหร่
อ๋อน่าจะเป็น 0.75
อ๋อโอเค
เมื่อไหร่มันจะดึง
เอาให้มัน perfect กันเป็นที่ EP ที่1 ครับ
เออ เรียกได้ว่ารอบนี้จะมาแนวไหน
ก็ตามที่เคยบอกไว้
แนวตั้งหรือแนวนอน
แนวตะแคงแอ้ไม่ใช่
นะ
แนวทะแยง
ครับ อ๋อทะแยง
เออจะมาแนวไหน
ก็จริงๆเป็น EP ที่ท่านบอกเลยว่าแบบสนุกมากเพราะว่าแบบได้ทำอะไรที่มันแบบต่างไปจากเดิมๆครับผม
อืม
แล้วก็ production เราก็ดีขึ้นด้วยแอบกระซิบ
เรียกได้ว่ามีพี่ๆในออฟฟิศมาช่วยเหรอ
เฉลยเหรอ
ก็ไม่เชิงครับไม่เชิงเราอาจจะอัปเกรดอุปกรณ์บางอย่างครับผมใช
อ่า
แบบว่าเป็นเซอร์ไพรส์
่ เซอร์ไพรส์
อ่าแล้วลองเต้ยอดนักชิมนะลูกเป็นไงรสชาติ
ผมบอกเขาไปเลยบอกความจริงรอบนี้เอาความจริง
ผมว่า ผมว่าอันนี้ดีอันนี้ดี
เห็นไหมครับ
คนทำหรืออาหาร
เออ ทั้งสองเลยก็ได้
เออเออ
เป็นไรอ่ะ
ไวอยู่ พอใบ้ได้ไหมเมนูมันเป็นยังไง
โอเค เป็น
น้ำหรือแห้ง
เปียก
<laughs> ไม่เป็นแบบว่า ผสม
ๆทั้งเปียกทั้งแห้งปะ
อืม
ไม่ดีสุดท้ายมันก็เปียก
หรอ
ยังเป็นเมนูอาหารไทยอยู่หรือเปล่า
ๆไทยครับไทยแท้เลยอันเนี้ย
อ่าล่ะมารอดูเลยว่ามันจะเป็นยังไง
ครับได้เลย
เออเราจะได้ชมประมาณช่วงไหนคะ
น่าจะประมาณช่วงอาทิตย์หน้าครับแต่ว่าเมนูนี้พิเศษตรงที่ว่าทุกคนสามารถทำตามได้ด้วย แบบง่ายๆเลยนะครับ
เดี๋ยวมั่นใจเลยรอบนี้
มั่นใจเลยครับ
มั่นใจ100%
ดูปุ๊บทำได้เลย
พี่เต้มั่นใจไหม
เออผมว่าง่ายนะครับ แต่ว่า
มีตัวช่วยด้วยตัวช่วยแบบที่ทุกคนสามารถแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่
เข้าถึงได้ง่ายเลยอันนี้
อ่าฝากแฟนๆเตรียมดูคอนเทนต์อาหารของเราซิ
ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับกับคอนเทนต์นะครับ Cooking with Latte Kim EP ใหม่นะครับ
เออ
EP ที่
0.75 ครับ
เออ มันจะหนึ่งสักทีนะมันก็ไม่หนึ่งทีเอามาถึงไหนเป็นไงคุณเพื่อนคุณคุณฮาริเขาเป็นพระเอกของเราแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวนี้เขาแบบดังแล้วว่า
นั่นสิ
เรียกเขาหันปะ
ไม่หันแล้วต้องเรียกว่า
ต้องเรียกว่า
<laughs> หยอกหยอกครับ
ต้องเรียกหลายรอบ
เออต้องเรียกว่าอะไรต้องเรียกอะไร
จริงๆเขาแบบ เขาแค่เห็นผมเขาก็เดินมาแล้วครับแล้วก็
อา
3-0
อะไรวะยุง
อ่า
อ๋อเป็นไงเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนรักที่เราฟูมฟักขุนเขาให้ไปโชว์
ลิเวอร์พูล ก็ดีดีใจครับรู้สึกภูมิใจมากว่าเขาไปได้อีกระดับหนึ่งแล้วใช่
ใช่ครับเพราะเราก็ยินดีกับ
ใช่ครับ
พี่เก่งด้วยนะครับ
วันนั้นกาล่าเราร้องไห้ไหมร้องไห้เพื่อน
เออเออเรียกไงดีอะ คือผมเห็นตลอดแต่ว่าเขาแสดงดีมาก
เออ
ใช่ บางทีผมก็ติดขำนะ
เออ
เพราะเราสนิทกัน
ด้วยความเป็นเพื่อนสนิท
ใช่ใช่ใช่
เป็นไงภูมิใจในตัวเพื่อนสนิทคุณมากไหม
ภูมิใจมากครับเพราะว่าตอนนั้นดีมาก
ดีมากดีแค่ไหนเต็ม10ให้
ดีมาก ให้ล้านนะครับ
โอ
ว้า
้
โอยหน่อยโอยโอยเพื่อน
เว้ยเพื่อนเลยโอ้ยนี่เพื่อนดีใจเลยนะเนี่ย
ก็ต้องให้เขาครับนาทีนี้
นาทีต้องให้เขา
ใช่ครับ
พี่ดาราใหญ่ของเรา
ดาราใหญ่แล้ว
ถูกครับถูก
เออ แล้วเราได้บอกเขาบ้างไหมได้บอกเขาบ้างไหม
ได้บอกว่า
ได้บอกไหมว่าแบบโอ๊ยภูมิใจเลยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ค่อยบอกหรอกครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะ เขาเรียกว่าไงอะหมายถึงว่า
เพราะเพื่อนคงไม่ค่อยอยากฟังเราอยากฟังจากคนอื่นมากกว่าหรือว่าเนี่ย
เอ่อ
อืมเขาไม่ได้อยากคุยกับเราขนาดนั้น
รู้กันเขาเรียกว่ารู้กันรู้กัน
ใช่รู้กันเลยครับ
รู้กันว่า
รู้กันว่า
เราชื่นชม
เออ
เราก็
รักเพื่อน
support เขาอยู่ใช
ค่ราวที่แล้วพี่ไปถามเขาบอกว่าเนี่ย เออเนี่ยเต้บอกว่าเก่งอ่ะเล่นแชทโทรศัพท์บอกเขาไม่ได้เล่นกับใครเต้ต่างหากอ่ะคุยกับใคร
อะไรอะไรฮะ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้แชทตอนเล่นฟิตเนส
อ๋อ
เขาบอกว่าเต้ต่างหากที่แชทคุยกับใครยังไงดี
อ้าวยังไงอะ
ฮะ
คุยกับใคร
จริงๆไม่ก็ต่างคนต่างแชท
อ้าว
แล้วคุณแชทคุยกับใคร
ไม่ใช่ผมแน่นอน <chuckles>
เอ้า เยอะได้เหรอ
น้องตัดเราเลยเหรอน้อง
โอโอเคโอเค
อ่ะยังไงด่ะ
หืม
เขาเวลาเขาไปฟิตเนสเขาแบบรายงานเราเปล่า
ก็ไม่ถึงกับรายงานครับแต่ว่าก็มีแบบ ส่งรูปมาให้ดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเชิญชวนเราไปเล่นด้วยอย่างเงี้ยครับ
เออ สนุก
แบบว่าส่งถ่ายน้ำหนักหนักๆไป
อยากให้แบบ อยากโชว์ว่าเขาขิงเขาว่าเขาเล่นแบบน้ำหนักเท่านี้
เออ
อ่า
แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราแชทคุยกับใคร แชทคุยกับเก่ง
อ๋อ คุยกันแบบยังไงดีเนี่ยยังไงดี
เออ
เราจะยกน้ำหนักลงได้ไหมอะไรเงี้ย
เออ
อาประมาณนั้นประมาณ
คิดจะไปฟิตเนสกับเขาบ้างไหม
ผมเหรอครับก็ตอนนี้ก็ฟิตเนสเองที่บ้านครับ
ยกหม้อยกตะหลิว
จริงปะเนี่ย
<chuckles> จริงจริงจริงที่คอนโดมีฟิตเนส
อ่า
อืมเมื่อกี้เห็น spoil ว่าจะมีข่าวดีข่าวดีเนี่ยพี่ต้องอึดใจกี่อึดใจพี่คิมคะ
ไม่นานครับไม่นานเกินรอแน่นอน
มันจะมาในรูปแบบไหน
มันหลากหลายมากครับมันหลากหลาย
หรอมันจะแฟนตาซีเลยหรอ
แฟนตาซี
พี่เต้ปอย spoil หน่อยสิ spoil เขาหนึ่ง
อ๋อครับ
ไม่ spoil แบบให้โป๊ะอะ
ผม <laughs> แบบที่เขาเลยครับแบบเขาเลย
<laughs>
ทำไมเราตามเขาตลอดเลยเหรอ
เขาเป็นพี่ครับเป็นพี่ครับ
เราเป็นน้องในโอวาทเหรอคะ
ใช่เราต้องเป็นเด็กดีฟังเชื่อฟังเขา
อ๋อเป็นเด็กดีไหม
ดีครับดี
ดีแค่ไหนเด็กดี
อ่า
ก็ดีดีที่สุดแล้วครับ
อ่าโอเคโอเคเลย
<chuckles>
ดีที่สุดนี่คือแบบดีที่สุดในใจเราปะ
แต่ว่าก่อนตอนนี้คนคือคนอื่นบอกว่าเขาดื้ออะแต่ว่าตั้งแต่เจอเต้ไม่เคยเห็นเต้ดื้อเลย
อ๋อ
จริงครับ
เพราะว่าเขาสยบต่อเราหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่รู้
ยังไงพี่เต้
อ่า
เสือมันสิ้นลายแล้วเหรอ
อ่าครับเพราะว่าเปลี่ยนสีเหรอ
<chuckles>
ตกลงเป็นเสือหรือเป็นอะไร
เดี๋ยว <chuckles>
เออ
แล้วมันกิ้งก่าเปล่า
เสือมันสิ้นลายแล้วเหรอ
ลบทิ้งนะครับลบทิ้ง
อ๋อลาเต้มันไม่ขมเหรอลาเต้มันหวานนะ
เป็น เป็นคนดีละ
ลาเต้มันหวานไหมคะคิว
ก็
ใส่นมใส่น้ำตาล
<chuckles> ก็หวานแต่ว่าเป็นสูตรหวานน้อยครับ
หวานน้อยเหรอ เอาจริง
แต่ก็อร่อยนะ
เออเขาบอกหวานน้อยแต่อร่อยนะ จริงหรือเปล่า
จริงปะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
เออ
ไม่บอก
เออไม่บอกเหรออ่ะบอกหน่อยสิอ่ะบอก spoil ไปแฟนหน่อยอีกกี่ใจให้นับนิ้วเอานิ้ว พี่คิมกี่นิ้วดี
ก็ คิดว่าภายในปีนี้ครับ นานไปเหรอครับนานไปเหรอ
นานไป
ไม่นานขนาดนั้นครับไม่นานขนาดนั้นแต่ว่ายังบอกอะไรได้ไม่มากนะครับก็ยังไงระหว่างนี้ก็ติดตามผลงานของค่ายไปก่อนแล้วกันนะครับก็ว่าทางค่ายก็จะมีผลงานอีกเยอะแยะให้ทุกคนได้ติดตามนะครับจากหลายๆคนในค่ายนะครับพวกเราทุกคนพร้อมที่จะทำผลงานออกมาอยู่แล้วครับผม
เออ งั้นพี่ถามอีกดีกว่า อาทิตย์ถึงเสาร์เอาวันไหน
เฮ้ย อืม <chuckles> วันไหนอะ
ด้วยอ่ะ
หมายถึงภายในอาทิตย์หน้าเหรอครับ
อุ้ย
เอ๊ย
เอ้ยเอางั้นเลยเหรอพี่แค่ถามว่าวันเฉยๆชอบวันไหน
ชอบวันไหน
ชอบไหนพี่เต้ชอบวันไหน
ชอบทุกวัน
ชอบทุกวันที่มีเธอหรือเปล่า
เอา
โอเคครับโอเค <chuckles>
เอาสรุปเอาวันไหนอาทิตย์ถึงเสาร์
โอเคครับ
เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับ
อ่ะงั้นเอาอย่างงี้ก็กัน1 ถึง 30เอาอะไรดี
30ไปเลย ครับ
งั้นก็9 ถึง 12เอาเลขอะไรดี
โอ้โฮทำไมมันใกล้เข้ามาเรื่อย
ไม่พี่ถามแบบเป็นตัวเลขเฉยๆเพื่อแบบ
ๆอ๋อ
อ๋อมันจะได้เป็นเลขเผื่อแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
ให้เต้เลือกอันนี้ให้เต้เลือกพี่เลือก 30
9 ถึง 12
อ๋อ12ครับ
โอ้โหตัดรอนไกลอยู่นะพี่เต้อ่ะสุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจ
เอา
ครับก็เช่นเคยเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรา2คนด้วยนะครับไม่ว่าจะไปทางไหน
ก็ฝาก
Social Media ต่างๆนะครับแล้วก็ทาง
ครับ
Official ด้วยนะครับผม ฝากอะไรหน่อยไหมเต้
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทุกคนในดูมันดิด้วยนะครับ
ใช่ครับพวกเราก็กำลังซุ่มอยู่นะครับ <chuckles> อยากบอกแต่บอกไม่ได้ก็ฝากติดตามด้วยนะคร
ให้ติดัตามทางโซเชียลหน่อย
บ ครับผม
กับลาเต้หวานน้อยแต่อร่อยนะ
จริงๆหวานเยอะ
หวานแบบไหนขอหนึ่งหวานไหนทำให้ดูหน่อยดิอยากเห็น
หวานไหม
ให้
หวาน
อย่าให้แพ้คุณธริศ
นี่ผมบอกว่าหวานไหม
หวาน
อ๋อ
ตัดขา
เออ
เอา
โอเคค่ะ
<chuckles>
ค่ะ